สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมช่วงเช้าๆนะครับ หลังฝนตกวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาดูวิธีการย้ายต้นกล้าข้าวโพดเทียนเหลืองนะครับ เป็น ข้าวโพด ข้าวเหนียวนะครับ รสชาติอร่อยฝักไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่าต้นหนึ่งเขาจะให้ถึง 2-3 ฝักเลยทีเดียวนะครับ อร่อยครับข้าวโพดเทียนเหลืองนะ ฮะวันนี้ผมเพาะกล้าไว้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เตรียมลงกระถางนะครับสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านที่ ชื่นชอบนะฮะในแนวข้าวโพดนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการปลูกข้าวโพดในกระถางนะครับ ข้าวโพดเทียนเหลืองครับ นะวันนี้ผมเตรียมมานะฮะเป็นต้นกล้าที่เราเพาะ นะใส่ถุง เพาะ ดำๆแบบนี้นะจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นดินผสมแกลบ ดิบนะครับ นี่ก็ปลูกไว้นะครับ นี่ครับ เพาะใส่ถุงแบบนี้ก็ได้หรือจะใส่ถาด หลุมก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดนะครับ ส่วนกระถางที่เตรียมผมใช้เป็นกระถางใบสีดำ12 นิ้วนะครับ ที่ผมใช้ปลูกแตงกวาแล้วก็ปลูกพืชผักต่างๆนะครับ รวมไปถึงดินนะฮะดินตรงนี้ก็มีแค่หน้าดินแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะครับ ถ้าใครอยากจะใส่แกลบด้วยก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมใส่แค่2อย่างนะครับ มีดิน แล้วก็ ปุ๋ยคอกครับ ส่วนวิธีการย้ายกล้าไม่ยากนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะฮะให้คุณผู้ชม นะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับทำเป็นหลุมไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะดูรากเขาด้วยนะครับว่า ขนาดไหนแล้วนะครับ นี่คุณผู้ชมรากเขา เดินอยู่ข้างบนครับนี่ครับนี่ก็ ลงมาแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะไม่มีอะไรมากนะครับนี่ครับ ถ้าต้นเขา เล็กๆขนาดนี้นะครับรากเขาจะเดินใบมากนะฮะแป๊บเดียว นี่ครับ เราไม่ต้องไปกดนะครับ ฝนตกมานะครับ ก็ ดูมันจะ แฉะๆนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมดูนี่เนี่ยไม่ได้รดน้ำนะครับฝนตก นี่ครับ เราก็ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ใช้ดินกลบ นี่นะฮะ ไม่ต้องกด นะฮะตรงนี้ให้ แน่นนะครับ เอาเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมดูราก นะฮะต้นนี้ นะฮะ เยอะมากนะครับคุณผู้ชมต้นขนาดนี้นะครับพอ ลงกระถางได้แล้วนะครับ นี่ฮะ ครับผมเมื่อเราย้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็คือวิธีการรดน้ำนะครับ เราก็รดไปเลย นี่นะครับ ให้ชุ่มๆนิดนึง นี่ครับประมาณนี้ นะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยเขาไว้นะครับกลางแจ้งนะฮะให้โดนแดดแบบนี้เลยนะครับ ต้นข้าวโพดของเราก็จะ โตวันโตคืนนะครับ คุณผู้ชมนะ ไม่ต้อง รดน้ำบ่อยนะคอยสังเกตหน้าดินนะครับหน้าดินเริ่มแห้งนะฮะค่อยรดนะฮะถ้าเรารดให้เขาแฉะมากๆนะเขาจะเน่าตายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเพาะกล้าข้าวโพด เทียนเหลืองนะครับวิธีง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมสำหรับวิธีการเพาะกล้าข้าวโพดนะครับเราจะใช้ถุงดำนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็ดินนี้เป็น แกลบนะครับ แกลบ แล้วก็ผสม หน้าดินนะครับ แกลบเป็นแกลบ ที่นานแล้วนะครับหมักไว้นะครับจนออกสีดำๆนะครับแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกไปนิดนึงนะฮะไม่ต้องใส่เยอะครับนิดเดียวครับ นี่ครับ ถ้าเราใส่แกลบนะครับดินจะ โปร่งนะครับร่วนซุยนะครับ นี่ครับ ใส่ไปประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพาะกล้า ข้าวโพดนะครับเพาะกล้าผักนะครับใช้สูตรดินนะครับแบบเดียวกัน นะครับเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือนะครับ หรือเป็น พืชผักต่างๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมนะดินใส่ถุงเพาะกล้านะครับไว้แล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือ เมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ฮะ นี่คุณผู้ชมดูนะของผมจะ นี่ใช้เป็นข้าวโพดนี้นะฮะ นี่นะฮะข้าวโพดดีเทียนนะฮะ ออกสีเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้อันนี้เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับซื้อมาก็ปลูกไปบ้างนะครับแต่เมล็ดเขาให้เยอะนะฮะ นี่นะฮะ เราเลือกเอาเมล็ดที่ สมบูรณ์ที่สุดนะนี่นะครับแบบนี้ นะ เมล็ดที่สมบูรณ์นะส่วนวิธีการเพาะก็ไม่ยากนะฮะใช้ นิ้วจิ้มลงไปนะครับไม่ต้องลึกครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ เอาเมล็ดข้าวโพด หยอดลงไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับหลังจากนั้นก็ ใช้ดินกลบ นะครับกลบไว้ นะฮะแล้วเราก็ ทำการรดน้ำครับ นี่นะครับรดให้ เปียกชุ่มไปเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเราก็ ปล่อยเขาไว้นะครับกลางแจ้งกลางแดดเลยนะครับไม่ต้องไปเก็บไว้ในร่มนะฮะเพราะ เวลาเขางอกขึ้นมาจะได้แข็งแรงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับเป็นวิธีการ นะครับเพาะกล้าข้าวโพดเทียนเหลืองนะครับแบบการย้ายต้นกล้า ลงกระถางปลูกนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองปลูกนะครับแบบในกระถางนะ ก็ เอาลองไปปรับใช้ดูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ